ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ມາພົບກັບສາວຈອດໃນລາຍການ Room in Laos มื้อนี้สาวจอดสิพามาทุกคนมาลงหนองสอนเอาปลาเพื่อไปเฮ็ดปลาแดกกะบัง หรือว่าเอิ้นอีกอย่างหนึ่งว่าปลาแดกกะเต้า
สิสิสอนกับไผน่ะสาวจอดนี่
สอนกับไอ้ปุ๊กเนาะ
ไอ้ปุ๊กบ่
แม่น
อ๋อใช้ได้ไอ้ปุ๊กเพิ่น
เด้ไอ้ปุ๊ก
อ่าสบายดีพ่อพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็สิพาสาวจอดเพิ่นมาลงหนองสอนปลาเนาะเพื่อไปเฮ็ดอ่าที่เพิ่นเว้าหั่นน่ะเนาะจักแม่นหยัง
ปลาแดกกะบัง
ไป ปลาแดกกะบังเนาะปลาแดกกะบังหรือปลาแดกปลากระเต่าไปหาจะพาพ่อพี่น้องไปลงหนองบ่แม่นหนองนี้เนาะแต่
ไปเลย
น้องได้ได้
หนองนั้นหนองนั้นหนองนั้น
โอเค
ไป
ไปเลย Let's go.
มา
นี่วะนี่วะ
แต่แต่ว่าจะลงบอลเลิกๆเด้อจะลงบอลเลิกๆเด้อซอย
เขาลอยน้ำบ่เป็นตอนนี้ก็หอน้องเฮาสิสอนแล้วเนาะ ไปเที่ยวไปสอนไป
ไปดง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 
ไปไปไป
ไปดง
อุ้ยอะไรอยู่เคยอันนี้
ลงไปโดด
นี่
ลงไปโดด
มันมีอีหยังบ่เนี่ยนี่
นี่ดอกแต่
ป้า
ปลาคอปลาคอคอเสียงยางยางยางมาทางนี้ก่อนก็ได้
พาลงเลิกเนาะ
ถืออยู่บ่ได้อยู่บ่
ได้ได้นี่นี่
นี่
ใส่ใส่
เบิ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเค
เอาเกียร์ออกก่อนโอ้ยหนวดหนวด
อืมสาวจอด
นี่
สอนเป็นเนาะ
สอนกุ้ง
นี่
นี่แล้วยังแน่นี่
อ่า
แมงหัวควายแล้วก็ปลา
ปลา
ปลาหยังปลาซิวบ่เขาเอิ้น
ปลาซิว
ปลาซิวแล้วก็กุ้งบ่มีแม่ละงามเนาะ
นี่ เอาใส่ถัง
นี่มันสิเหี่ยนี่เอ้า
โอ้ ยโอ้
จังได๋นี่
อืมอุ้ย
ชมควรในบาททำอิฐเนาะรอบเดียว
รอบเดียวได้นี่ รอบเดียวได้นี่เฮ้ย
ถือว่าถือว่า
ปลาเบาได้ปลาเบาได้
ทึกทึกจังซี่
ถึงปลาเบาได้
อุ้ยถือว่าบ่ได้บ่
ปลาเบาได้แล้วปลาปาก
ว่าจังไดป้าปาก
ปลาปาก อู้รอบนี้หลายหลายกว่าเก่าอีก
นั่งจับเจาะ
สบายดี ตอนนี้เราก็ได้ปลามาแล้วเนาะหลังจากที่เราไปสอนมา เราก็ได้ปลามาแล้ว แต่ว่าเราเฮ็ดบ่เป็นเราจะให้แม่เฒ่าเป็นคนบอกเนาะ สบายดีแม่เฒ่า
สบายดีลูก
สบายดี เฮ็ดจั่งใดแหน่ล่ะนี่เฮ็ดจั่งใดนี่
ตอน นี่ส่วนประกอบมันก็มีมีเกลือลูกนี่
มีเกลือแล้วก็ มีรำ
มีเกลือแล้วก็มีห้ำนี่ห้ำสีขาวใหม่ๆนี่แหละนี่ดิ เอาสีมาใหม่ๆแล้วเราก็ สิมาผสมกับอันนี้นี่แล้วก็จังสิได้อันนั้นแล้วก็เราก็สิเทลงเด้อพี่น้องเด้อนี่ เทลงแล้วก็ สีสะๆอยู่เทิงนี่แหละบ่ว่าได้ดอกนี่ บัดนั้นเราจังสิตำให้เบิ่งบัดเราย่างแห้ง
หลังหลังจากเทลงแล้วคนเข้ากันแล้วก็เฮ็ดจั่งใดนี่ เอาไปย่างบ่
เอาไปย่างแล้วลูกห้ำก็ใส่กันจังซี่แห้ละลูก
โอ
เราก็เพื่อบ่ให้ มันเหม็นสาบห้ำนี่คันเราไปย่างหั้นมันแห้งแล้วมันก็บ่สาบมันก็บ่เน่าแต่ว่าล่ะ
โอ
ตัวป้ลานี่ มันก็พาให้ดับกลิ่นของ สาบของคาวนี่เพราะว่าห้ำนี่มันสำหรับแต่ว่า บ่ให้มันบูดกันบูด
อือ
ตัวเกลือนี่ก็สำหรับให้มันนัว สำหรับเฮ็ดนี่ก็เราก็สิได้ไปย่างลูกนี่
สิได้เอาไปย่างไฟแม่นบ่
ไปย่างไฟเออย่างไฟมันมังแล้วจั่งสิได้มาตำให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
ซาวก่อนบ่หรือเฮ็ดจั่งใดนี่
บ่บ่ซาวก็ได้ลูกบ่ไปย่างเลยลูกบัดนั้นเรายังสิตำเข้ากันเด้
บ่ซาวบ่ไปย่างเลยบ่ โอ้ ไปซะเราไปย่างไป
ไปไปย่าง ส่วนผสมก็บ่หลายดอกบัดเราสิตำเราจั่งมีส่วนผสมอีกเราจั่งเว้า ตอนนี้เราก็ได้ผสมแล้วแล้วเราก็สิได้มาย่างเนาะพี่น้องนี่มาย่างให้ลูกลูกให้หลานนี่แหละเพราะว่าเขาก็เกิดมาใหญ่รุ่นเขาบ่จักฮอดว่าปลาแดกกะเตาปลาแดกวัง แล้วแม่อูนี่เกิดทันปลาแดกวังแล้วก็สิเฮ็ดให้เขาเบิ่งพาเขาเฮ็ดให้เขาสืบทอดไว้ อนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานต่อไปอีกเด้อ
เอ้ย
จั่งคอยเบิ่งนี่แม่เฒ่าสิเฮ็ดนี่วิธีเฮ็ดลังไผ่นี่ ดังไฟกองบักใหญ่แล้วก็สิสิย่างแบบธรรมชาติแม่เฒ่านี่แหละอ่ะย่างโลนเติบพุ่นนะประมาณสองชั่วโมงพุ่นนะลูก
อ๋อ
เพราะว่าเฮาก็
สมมุติเราอยากตากแดดเอาได้บ่
ตากแดดนั่นมันอยากมินลูก มันบ่คือย่างไฟ
อ๋อ
ย้านมันเน่าเนาะ
ย่างไฟ ย่างไฟมันมีรสหอมนะลูกหอมไฟนี่อ่าเด้อก็สิได้เทลงแล้วบัดนี้ นี่เทลงแบบนี้นี่เฮาก็ย่างเฮาก็สะใส่กันนี่แหละส่งใส่กันตอนนี้แหละเออค่ะ สะออกสะออกให้มันสีบางๆมันจังแห้งไวลูก
เราย่างใส่หิ้งก็ได้บ่นี่
ย่างใส่หิงก็ได้คันหิงที่ลูกคันหิงห่างมันก็รอ้ดปลาเฮาหั่นนะ
โอ
เพราะว่าปลาเฮาปลาน้อย
แม่นแม่น
แม่เฒ่าก็ย่างแบบนี้แหละ ย่างใส่ครึ่งแต่กี้หันพ่อแม่หันสานครึ่งฮ้อนห่ำนี่ลูก ของมีตำเขา รุ่นแม่เฒ่าค่ะ มีแต่ตำเขาก็ดี
โอ้ แต่กี้ข้าวนี่แม่นตำเอาเนาะบ่ได้สีเนาะแม่นบ่
บ่บ่ได้ซีจักเทื่อมีแต่ตำลูก ตำเขาตรงไร่ตรงนาตำหมด
ถ้า เราเราย่างนี่จนจนมันแห้งพู้นบ่
กะมันมังซ้ำตำไหลนะลูก
อืม
ซ้ำเฮาตำไหลเฮาก็จัง ได้ตำ ย่างโดนเติบหั่นนะ
เอามาเอามา
ประมาณสองสามชั่วโมงพุ่นแหละกันตามที่
อืม
คันย่างแห้งหลายก็บ่ได้แม่นบ่
เคยเฮ็ด บ่ได้มันมัน
มันตำบ่ได้บ่หรือว่าจั่งใด
ตำมันก็โพ
โอ้
เฮาตำลงมันโพคันมันทำเหนียวๆหั่นน่ะเฮาตำได้ แล้วก็
แบบเขาเอิ้นว่าปลาแดกเหนียวเนาะส่ำพอดีตำเหนียวเนาะแม่นบ่โอ้
แม่นแต่ว่า <laughs> แม่นนะลูก นี่เฮากำลังไฟขึ้นบัดนี้เฮาก็อัดแบบนี้
เราต้องย่างจนกว่ามันสิได้เนาะ
นี่ ก็แม่นแต่ว่าก็มังแน่บ่มังแน่น่ะลูกธรรมชาติมันก็แนวนั้น แต่ว่าเฮาก็โดนเติบจังกินหั่นน่ะประมาณเดือนปลายเดือนหนึ่งไปจังซั่นแหละ
โอ้โดนเนาะประมาณเดือนพู้นบ่
ก็โดนเติบผู้พุ่นแหละ ก็ ประมาณเดือนผู้ลางคนอยากไวก็เฮาก็เอามาจี่ตำใส่แจ่วใส่หยังหั้นนะ แบบว่า
ถ้ามันเป็นแล้วนี่กินได้เลยบ่
ได้เลย
โอ้แม่นถ้าว่าเราเฮ็ดแล้วนี่เอาไปจี่แล้วก็ตำแจ่วเลยได้เลยแม่นบ่
ได้เลยหั่นน่ะ
โอ้
เพราะเฮาจี่ใส่ไฟ
ถ้าว่ามันเป็นน่ะเรากินดิบก็ได้เนาะแม่นบ่
แม่นแต่ว่ากินดิบก็ได้คันมันเป็น้แล้วคันมันบ่ทันเป็นนี่เฮาเอามาจี่ก่อน
โอ มี มีบ่นี่ตัวแล้วนี่
มีแม่เฒ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดไว้กินนี่แหละผู้เฒ่ามักแนวนั้นตำไปวัดไปว่าหายาปู่ยาตาเพิ่นก็มักเพราะว่ายาปู่ก็เฒ่ารุ่นเดียวนี่แหละ
แม่น
รุ่นดาวข้าวเดียวตั้งแต่เพิ่นก็แก่กว่าแม่เฒ่าอีกก็มี ก็ว่าอยากปลาแดกเหนียวนะไม่ออกเฮ็ดแน่นะเพราะว่า
คันซั้นเราก็สิไปขอเบิ่งตัวที่เราเฮ็ดแล้วเนาะ
อืม
อืม ไป
โอ้นี่บ่แม่เฒ่าปลาแดกอันนั้น
นี่แหละลูกปลาแดกกะเตาแต่รุ่น
แม่นบ่
รุ่นพ่อปู่แม่ย่าเฮา กินมา ส่วนหลายก็มีแต่เฮ็ดจั่งซี้
โอ้เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้บ่
ปลาแดกน้ำนี่มาเริ่มใหม่ เฮ็ดจั่งซี้แต่ก่อนนี่เคยใส่กะบังลูกไม้ไผ่บ้านแล้วก็ไม้ไผ่ไม้เหี้ยเคยใส่บัดนี้ยุคใหม่นี่มันยากไม้ก็ดีอยู่ภู แล้วก็แม่เฒ่าก็เอาใส่กวดมีกวดมันก็ง่ายกว่ากันอีกถึงมีแนวปิดคันใส่ไม้ไผ่อะยังได้ก่อยขี้เถ้าอัดปาก
มันสะดวกสบายเนาะ ถ้าสิเว้าแล้วก็ดีเนาะ
เออเอาเอาเอาใบตองหั่นอัด
โอ
อัดปากก้ะบังแล้วก็ก่อยขี้เถ้าได้คนโบราณอัดนี่แหละ
โอ้ เคยเห็นอยู่ได
อัด
เคยเห็นอยู่
แหน่ อันนี้แม่เฒ่าพัดมันง่ายแม่เฒ่าเลยเอาตัวนี้นี่นี่
ที่ว่าเอาอันนั้น แม่น มันสะดวกสบายเนาะ
แล้วก็ เออบ่มีหยังเฮ็ดอีกแมงวันก็บ่ได้ตอม
แม่น
ก็ปะไว้จั่งซี้ก็บ่ตอมเด้นี่เพราะว่าแม่
บ่ต้มบ่
แม่เฒ่ามีของกันแหละ
แนวใด แม่นหยังของกัน
เวลาตำนี่ต้องใส่เหล้าลิตร
โอ้ ต้องใส่เหล้าอีกบ่นี่
เหล้านะลูกใส่เหล้าเวลาเราตำ
ใส่ใส่หลายปานใดนี่ ถ้าว่าเฮ็ดส่ำนี้ใส่หลายปานใด
ส่ำนี้นี่บ่ก็ประมาณจอกจอกอันนั้นหั้นแหละ
แม่น จอกน้อยที่ว่าเขากินเหล้าหั้นบ่
เออ
โอ้
อันเด้ดมบางทีมันก็มี
หอม
มีรสหอมใดคันเราบ่ใส่มันอยากสาบ
แม่นแม่นหอม บ่เหม็นได
อืม
นี่บ่ได้เหม็นเดะนี่
หอมเหล้านำ
หอมเหล้าหั้นแหละก็ก็มันก็เข้ากันกับปลาหั้นแหละ
หอมแบบ แต่มันก็บ่คาวอีกเนาะมันบ่คาวเดะ
บ่ บ่มีคาว
แบบ เป็นตาแซ่บแล้วนะ
หลายปีก็บ่บูดบ่เน่าเพราะว่า
อยู่อยู่มันอยู่ได้โดนปานใดนี่
เหล้านี่มันก็ ฮ้วยสามสี่ปีก็ได้ลูกคันกินบ่เบิด
โอ้ อยู่ได้โดนเนาะ เอาให้แม่เฒ่ากินให้เบิ่งก็ได้
แต่ เออนี่แม่เฒ่าหั้นแต่กี้ใส่กะบังมีแต่เอาไม้กระด้ามทรายเข้าหั้นทั่งทั่งทั่งขีดออกมาได้โบราณเฮ็ดหั้น
มันบ่เอาออกมายากบ่
มันเอายากอีกในกะบังหั้น
แม่นบ่ นี่มันสะดวกสบายเนาะ
แม่นนะลูก
เอากินก็ง่ายแม่นบ่
นี่ เหนียวปานใดนี่นี่
อ่า ปลาแดกเหนียว
สีสันเอายกให้เพิ่นเบิ่งแหน่ลูกอันเด้กินโลดนี่แม่เฒ่าเฮ็ดแต่เดือนเก้าพู้น
กินเลยก็ได้บ่นี่ตัวนี้
ได้บ่ายข้าวกินโลดอะฮะก็บ่แม่นขมแม่นเค็มบ่มี
โอ้ ซิมบ่
ที่ว่าแม่เฒ่ากินโลด <laughs> อันนี้เอามะขามติมาจ้ำปุ๊บ
แซ่บเดะ
ฮะ
นัวดีเนาะ
เนาะบ่ายข้าวก็
คือแบบเราบ่ได้ใส่แป้งนัวแม่นบ่ใส่อยู่บ่
อืม บ่
บ่ ใส่แต่เกลือกับรำเนาะ
มีแต่เหล้ากับรำกับเกลือ
เกลือ
แม่น
แซ่บ
แซ่บแล้วว่า
ถือว่าแซ่บ
ของมันขึ้นยันแล้วได้นี่
แม่น กินเลยก็ได้ตัวนี้แม่นบ่
มัน กินได้กินกับมะขามก็บ่ส้มเป็นจั่งใดล่ะ
แซ่บ
แน่มันมีกลิ่นหอมหอมเหล้าเข้ากับปลามันก็
หอม แม่เฒ่าปลาแดกเหนียวนี่เราสามารถเอาไปเฮ็ดหยังกินได้แหน่นี่
นี่บ่
แม่น
คันจุดหนักน้อยหนุ่มคือหมู่เจ้าหั้นแม่นบักขามกินกับบักขามบ่ส้ม
กินกับกินส้มมะขามเนาะแม่นบ่
แล้วก็บักส้มม้อ
โอ้บักส้มม้อบักส้มม้อก็แซ่บบ่ตัวนี้โอ้
เข้ากันดีบักส้มม้อ ก็แซ่บแต่ว่า
สิลองก็สิลองก่อน
แล้วก็บักยมไปจั่งซั้นนะบักยมบ่ได้ดองได้หยังได้ต่อยมาแต่กกนี่ก็มากินโลดนี่บัดนี้เราก็ตำแจ่วแจ่วเหนียวแจ่วปลาเต่าเพิ่นเอิ้นแจ่วปลาเต่าเพราะว่าโบราณก็เคยเฮ็ดแจ่วปลาเต่าอยู่จั่งซี้แต่ใด บัดเวลาฮะบ่มีบ่มีปลาแดกน้ำ เฮาเอาใส่แกงก็ได้
ได้อีกบ่นี่
ได้ใส่อ่อมใส่แกง
โอ้ แสดงว่าเฮ็ด
หากบ่ให้ใส่หลายเกิน คันใส่หลายมันก็สิออกขม เพราะว่าปลาเฮาปลาน้อย
ปลาเราบ่ได้ใส่ขี้นี่ก็แม่นเนาะ
ก็แม่นแต่ว่าเออ
แม่น
ปลากุ้งนี่เฮาเฮ็ดใส่กันนี่
แสดงว่าเฮ็ดได้หลายเมนู
อืม
เฮ็ดได้หลายเมนูอีหลี
ตำแจ่วใส่ขิงแล้วก็ใส่ปลากระเตาแซ่บหั้นแหละมันบ่เผ็ด
แล้วก็แซ่บพร้อมเนาะ แม่เฒ่า
กินจั่งซั้นแม่เฒ่ากินหั้นว่าหากเขตอื่นเขาสิกินต่างก็ให้เพิ่นความเห็นความเห็นมาเพื่อเฮาอยากถอดถอนนำเพิ่นก็บางเทื่อก็เพิ่นถอดถอนนำเฮาเฮาถอดถอนนำเพิ่น
แม่นเพื่อเราสิได้ไปลองเนาะเพื่อเราสิได้ไปลอง
เออ ก็แม่นแต่ว่า
นำ ไผเคยกินแบบใดก็คอมเมนต์มาเพื่อเราสิเอาไปลองกิน
อืม
ว่ามันสิแซ่บส่ำใด
ก็คันเห็นว่ามันเป็นจั่งซี้นี่อยากเฮ็ดนำก็เฮ็ดนำได้เออ
สามารถเฮ็ดได้เนาะ
ประมาณนั้นแหละ
บ่ยากส่วนผสม
กินพอเป็น
ลองกินเนาะ กินกับมะขามแม่เฒ่า แม่เฒ่าว่ากินกับมะขามแซ่บเนาะ
กินกับบักขามมันบ่ส้ม
ลองลอง มันบ่ส้มบ่
บ่
มื้อสิลองเบิ่งแม่นอีหลีบ่
กินเบิ่งติไม่เอามากินบ่ได้เป็นจั่งใดล่ะนะคือแม่เฒ่าว่าบ่
แซ่บแซ่บบ่ส้มเดะเนาะ
บ่อืมเห็นบ่แม่เฒ่ากิน
แซ่บคือแม่เฒ่าเลาเว้าเดะ บ่ส้ม
ผู้เฒ่าก็กินได้มันบ่คันมีแข้วแม่เฒ่าหั้นบ่มีแข้วจั่งว่าแห้นเอาหน่อยหนึ่ง
แซ่บนะ ผู้เฒ่าก็กินได้เพราะว่ามันบ่เผ็ดเนาะแม่นบ่
อืม
เราบ่ได้ใส่หมากพริกเนาะ
บ่หมู่เจ้าเฮ็ดแต่แจ่วเกลือแจ่วอ่าแป้งนัวอันบ่ธรรมชาติ
เราตำหมากพริกใส่แล้วก็ใส่เกลืออีกจักหน่อยเนาะ คือสิแซ่บกว่านี้กินกับมะขาม
แซ่บหั้นแหละ อืมคันพวกเจ้ามักเผ็ด
แม่น มักเผ็ดแบบตำแจ่วเผ็ดเผ็ดเนาะ
แม่เฒ่า
คักโลดนี่
แม่เฒ่ากินเผ็ดบ่ได้กินจั่งซี้นี่คนโบราณบ่ให้เปลืองนะ
แม่เฒ่า ถ้าว่ามีคนอยากมาเรียนเฮ็ดนำนี่ แม่เฒ่าก็สิสอนให้เขาอยู่บ่
สอนมาโลด
ว่า
ให้เขามาถามหาโลดว่าไสเรือนอุไมบ้านหนองหินนาภูเรานี่ว่างใดเขาก็ว่ามีเรือนเลาหั้นอยู่บ่อนหม้อพักใหญ่หั้นหม้อพักไฟเรือนเลาบ่ทันแล้วดอกว่าซั้นมีเดินบ้านเป็นแปลนว่าซี้หั้นล่ะบ่อนเลาอยู่เลาก็สิสอนให้คันมีคนอยากมาว่า
เรือนอูไมบ้านหนองหีนเนาะ
อ่าหนองหินนาภูเรา
หรือว่าเอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็ว่านาภูลาว อ้าว คลิปเราก็สิจบเพียงแต่ส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามทีมงาน Room in Laos เราแหน่เด้อ บ๊ายบาย สบายดี